จัดอันดับความรวยเป็นเศรษฐีของคนเกิดทั้ง 7 วันเกิด ปลายปี 2568 อันดับที่ 7 คนเกิดวันพฤหัสบดี การกระทำที่ส่งเสริม ควรเน้นการสร้างวินัยทางการเงินอย่างสม่ำเสมอ เริ่มจากการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และตั้งงบประมาณในการใช้จ่ายแต่ละเดือนให้ชัดเจน การงานและธุรกิจ การงานจะเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป จากความขยันและความรับผิดชอบที่โดดเด่น ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา การให้คำปรึกษา หรือการลงทุนในระยะยาวจะไปได้ดี ควรใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด การเงินและรายได้ รายได้หลักจะมาจากงานประจำ รายได้พิเศษจะมีเข้ามาบ้างประปรายจากงานเสริมที่เกี่ยวข้องกับความสามารถพิเศษของคุณ โชคลาภและความมั่งคั่ง โชคลาภมีเข้ามาเล็กน้อย ความมั่งคั่งจะมาจากการออมเงินอย่างสม่ำเสมอ และการลงทุนที่เน้นความมั่นคง คำแนะนำและแนวทาง ควรวางแผนการออมและการลงทุนอย่างจริงจัง และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ควรศึกษาการลงทุนในกองทุนรวมหรือหุ้นปันผลดี เพื่อสร้างรายได้แบบ Passive Income อันดับที่ 6 คนเกิดวันศุกร์ การกระทำที่ส่งเสริม ควรใช้ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถทางศิลปะที่มีมาสร้างรายได้พิเศษ ควรควบคุมการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิง หรือของสวยงามต่างๆ การงานและธุรกิจ การงานจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีโอกาสได้โปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สูง ธุรกิจที่เกี่ยวกับการออกแบบ แฟชั่น อาหาร หรือการบริการจะไปได้ดี มีโอกาสเติบโตและสร้างรายได้ที่ดี การเงินและรายได้ รายได้จะมาทั้งจากงานประจำและงานเสริมที่ทำควบคู่กันไป มีโอกาสได้เงินจากการขายสินค้าออนไลน์ หรือการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่รัก โชคลาภและความมั่งคั่ง โชคลาภมีเข้ามาในช่วงปลายปี ความมั่งคั่งจะมาจากการใช้ความสามารถพิเศษในการสร้างรายได้ และการรู้จักควบคุมค่าใช้จ่าย คำแนะนำและแนวทาง ควรวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบ โดยเฉพาะกับสิ่งของที่ไม่จำเป็น ควรหาช่องทางสร้างรายได้จากงานอดิเรก หรือสิ่งที่ชอบ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน อันดับที่ 5 คนเกิดวันจันทร์ การกระทำที่ส่งเสริม ควรสร้างความน่าเชื่อถือ และความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เพราะโอกาสทางการเงินจะมาจากการร่วมมือกับคนรอบข้าง การงานและธุรกิจ การงานจะโดดเด่นในเรื่องของการติดต่อประสานงานและการทำงานเป็นทีม มีโอกาสได้ตำแหน่งที่ต้องใช้การเจรจาต่อรองสูง ธุรกิจที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก หรือธุรกิจที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือสูงจะไปได้ดี การเงินและรายได้ รายได้จะเพิ่มขึ้นจากการลงทุนร่วมกับคนอื่น หรือจากความสำเร็จในการเจรจาธุรกิจ รายได้พิเศษจะมาในรูปแบบของค่าคอมมิชชั่น หรือส่วนแบ่งจากหุ้นส่วน โชคลาภและความมั่งคั่ง โชคลาภมีเข้ามาบ้างประปราย แต่ความร่ำรวยจะมาจากการลงมือทำอย่างจริงจัง และความฉลาดในการตัดสินใจด้านการลงทุน คำแนะนำและแนวทาง ควรวางแผนการลงทุนร่วมกับคนที่ไว้ใจได้ และตรวจสอบเอกสารสัญญาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน ควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปใช้ในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ อันดับที่ 4 คนเกิดวันอังคาร การกระทำที่ส่งเสริม ควรใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาดในการตัดสินใจด้านการเงิน แต่ต้องไม่ลืมที่จะศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้านก่อนลงมือทำ การงานและธุรกิจ การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสได้งานใหม่ที่ท้าทายและให้ผลตอบแทนสูง ธุรกิจที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง อสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงจะไปได้ดี มีโอกาสเติบโตและสร้างรายได้ที่ดี การเงินและรายได้ รายได้จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากงานประจำและงานเสริมที่ต้องใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัว โชคลาภจากการเสี่ยงโชคมีโอกาสเข้ามาในช่วงกลางปีเป็นต้นไป โชคลาภและความมั่งคั่ง ความร่ำรวยจะมาจากการกล้าที่จะตัดสินใจในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ โชคลาภจะช่วยเสริมให้การลงทุนของคุณประสบความสำเร็จ คำแนะนำและแนวทาง ควรวางแผนการลงทุนในสิ่งที่ใหญ่ขึ้น เช่น การซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนในตลาดหุ้น แต่ต้องไม่ลืมที่จะตั้งจุดตัดขาดทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยง อันดับที่ 3 คนเกิดวันเสาร์ การกระทำที่ส่งเสริม ควรให้ความสำคัญกับการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่ม เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือทองคำ เพราะมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยม การงานและธุรกิจ การงานจะมั่นคงและเติบโตอย่างแข็งแรง ธุรกิจที่เกี่ยวกับที่ดิน เกษตรกรรม หรือธุรกิจขนาดใหญ่จะไปได้ดี มีโอกาสได้รับมรดกหรือทรัพย์สินชิ้นใหญ่ การเงินและรายได้ รายได้หลักจะมาจากงานประจำและธุรกิจที่ทำอยู่เดิม รายได้พิเศษจะมาในรูปแบบของค่าเช่า หรือผลตอบแทนจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โชคลาภและความมั่งคั่ง ความร่ำรวยจะมาจากการสะสมทรัพย์สินและความรอบคอบในการใช้จ่าย ที่สำคัญคือมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการขายที่ดินหรือบ้าน ซึ่งจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด คำแนะนำและแนวทาง ควรวางแผนการลงทุนระยะยาว และเก็บออมเงินในบัญชีที่ให้ผลตอบแทนสูง หลีกเลี่ยงการให้ผู้อื่นหยิบยืมเงิน เพื่อป้องกันการสูญเสีย อันดับที่ 2 คนเกิดวันอาทิตย์ การกระทำที่ส่งเสริม ควรใช้ความเป็นผู้นำและความสามารถในการบริหารจัดการที่มี มาสร้างโอกาสในการหารายได้ใหม่ๆ ควรกล้าที่จะรับความเสี่ยงในสิ่งที่ใหญ่ขึ้น การงานและธุรกิจ การงานจะโดดเด่นอย่างมาก มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่เพิ่มรายได้เป็นเท่าตัว ธุรกิจจะเติบโตแบบก้าวกระโดดจากความคิดสร้างสรรค์และไอเดียที่ไม่เหมือนใคร การเงินและรายได้ การเงินของคุณจะพุ่งขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ รายรับจะเข้ามาจากทุกทิศทาง ทั้งจากงานประจำ ธุรกิจส่วนตัวและการลงทุน โชคลาภจะอยู่ในระดับสูงสุด มีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิต โชคลาภและความมั่งคั่ง ความร่ำรวยจะมาจากการพลิกชะตาที่แท้จริง โชคลาภจะช่วยเสริมให้ทุกการตัดสินใจด้านการเงินเป็นไปในทางที่ถูกต้อง และนำมาซึ่งความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน คำแนะนำและแนวทาง ควรวางแผนการลงทุนแบบหลากหลายช่องทาง ไม่ควรพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว ควรมีการลงทุนในหลาย ๆ ประเภท ทั้งการลงทุนระยะสั้นและระยะยาว และควรเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ อยู่เสมอ เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้
อันดับที่ 1 คนเกิดวันพุธ ขอแสดงความยินดีกับคนเกิดวันพุธครับ ปี 2568 คือปีที่ดวงการเงินของคุณจะพุ่งขึ้นสูงสุดในบรรดาทุกวันเกิด รายรับจะเข้ามาจากทุกทิศทาง ทั้งจากงานประจำ ธุรกิจส่วนตัว และการลงทุน มีโอกาสได้รับโชคลาภที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ทำให้มีโอกาสรวยเป็นเศรษฐีได้ภายในปีนี้ การตัดสินใจทางการเงินจะนำมาซึ่งความสำเร็จอย่างงดงาม